ไปตามติดต่อกันอีกสถานการณ์หนึ่งที่พิจิตรบ้าง
ในพื้นที่ของจังหวัดพิจิตรเองนะคะก็เป็นพื้นที่ที่จะรับน้ำต่อไปจากที่ในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยแล้วก็จังหวัดพิษณุโลกนะคะจังหวัดพิจิตรนั้นเตรียมเตรียมติดตามสถานการณ์พายุหนองฟ้านะคะเพื่อที่จะป้องกันแล้วก็ลดผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่ค่ะ
ครับ
ที่ห้องประชุมสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพิจิตรอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะคะนายกิติพลเวชกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานการประชุมติดตามสถานการณ์พายุหนองฟ้าและเตรียมความพร้อมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะเกี่ยวกับการลดผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่สำหรับสถานการณ์น้ำในพื้นที่ของจังหวัดพิจิตรณวันนี้นะคะระดับน้ำในแม่น้ำน่านและแม่น้ำยมอยู่ในสถานะเฝ้าระวังและก็วิกฤตบางจุดโดยที่สถานี เอ็น เจ็ด เอ นะคะที่บ้านราชช้างขวัญตำบลท่าล่ออำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรระดับน้ำนั้นต่ำกว่าตลิ่งอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เมตรอยู่ในเกณฑ์วิกฤตค่ะขณะที่สถานี วาย สิบเจ็ด ของตำบลสามงามอำเภอสามงามนะคะระดับน้ำยังต่ำกว่าตลิ่งอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง เมตรอยู่ในเกณฑ์ปกติส่วนสถานี วาย ห้าสิบสอง บ้านวังจิกอำเภอโพประทับช้างนะคะระดับน้ำนั้นยังต่ำกว่าตลิ่งอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า เมตรอยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวังนะคะแล้วก็สถานี วาย ห้า หน้าเทศบาลตำบลโพทะเลระดับน้ำยังต่ำกว่าตลิ่งถึง ศูนย์จุดหกเจ็ด เมตรนะคะอยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวังเช่นเดียวกันนะคะพร้อมกันนี้เทศบาลเมืองพิจิตรก็เปิดเผยว่าเนื่องจากเมื่อคืนนี้มีฝนตกลงมาตลอดทั้งคืนทำให้บริเวณสี่แยกธนาคารกรุงไทยสาขาพิจิตรมีน้ำเอ่อขึ้นเล็กน้อยขณะที่ระดับน้ำในแม่น้ำน่านเช้านี้เสมอตลิ่งโดยเทศบาลเมืองพิจิตรนั้นก็ได้เร่งบรรจุกระสอบทรายเพิ่มอีก สองพัน ใบสำหรับแจกจ่ายให้กับประชาชนแล้วก็ทำแนวทำนบชั่วคราวเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ในโอกาสนี้ฮะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้เน้นย้ำกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการบูรณาการทำการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในคราวนี้ต้องพร้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและในระยะนี้ขอให้พี่น้องประชาชนติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดนะครับขอให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของภาครัฐอย่างเคร่งครัด